ครับสภาสมาคมสตรีแห่งชาติขอเชิญเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดงานวันสตรีไทยประจำปี 2568 สภาสมาคมสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์ขอเชิญเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดงานวันสตรีไทยประจำปี 2568 ในวันนี้ 1 สิงหาคม 2568 เวลา 16 นาฬิกา ณ ห้อง Royal Jubilee Ballroom อาคาร Challenger ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ร่วมกับสภาสมาคมสตรีแห่งชาติและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเตรียมจัดงานวันสตรีไทยประจำปี 2568 ภายใต้แนวคิดสตรีไทยพร้อมใจสืบสานรักษาต่อยอดพระราชปณิธานอย่างยั่งยืนโดยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานให้วันที่ 1 สิงหาคมของทุกปีเป็นวันสตรีไทย ภายในงานมีการจัดนิทรรศการสำคัญของกระทรวงพม.ทั้งภารกิจและนโยบายสำคัญที่ต่อยอดพระราชปณิธานด้านสตรีครอบครัวการเสริมพลังสตรีและการส่งเสริมความเสมอภาคนิทรรศการจากสภาสมาคมสตรีแห่งชาติและการคัดเลือกสตรีไทยดีเด่นซึ่งในปี 2568 มีผู้ได้รับการเชิดชูเป็นสตรีไทยดีเด่นจำนวน 154 ท่าน